สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 6 แบบฝึกหัด 6.4 ข้อ 1 เขียนในรูปเศษเกิน ข้อ 1 2 เศษ4ส่วน9เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะวิธีทำบรรทัดแรก เขียนตามที่โจทย์ให้มาเลยค่ะ 2 เศษ4ส่วน9การจะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ เราจะนำตัวส่วนคูณจำนวน เท่ากับวงเล็บเปิด 9 คูณ 2 วงเล็บปิด 9 ก็คือตัวส่วน 2 ก็คือจำนวนที่อยู่ทางด้านหน้านะคะนำ 9 คูณ 2แล้วก็ต้องบวกด้วยเศษที่เหลือ ก็คือบวกด้วย 4ส่วนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือส่วน 9เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะนำ 9 คูณ 2 ค่ะ 9 คูณ 1 เป็น 9 9 คูณ 2 เป็น 18 เท่ากับ 18ก็ต้องบวกด้วยเท่าไหร่คะ บวก 4ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือส่วน 9 ทำการบวกเลขค่ะนำ18บวก4 18ไว้ในใจ4กลางออกมานับรวมกัน18แล้ว19 20 21 22ก็จะได้22ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือ9ก็จะได้ว่า2เศษ4ส่วน9เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินก็จะได้เศษ22ส่วน9
For another time.
ข้อ1ตอบเศษ22ส่วน9อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ